ไม่ต้องใบ้หรอกพูดออกมาเลย
เป็น สบายอะไรก็คือ
ฮะ
เป็นคน เดี๋ยวอ่ะทุกคนไม่ชอบเขาเลย
เหรอ
ใช่
อืมทำไมเป็นอย่างนั้นมีด้วยเหรอ
เหรอ
ไม่ชอบหมดทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่เขาไม่รู้จักหรือว่ารู้จักก็ตาม
เหรอ
ใช่
เป็นไปไม่ได้หรอกถ้าไม่รู้จักมันจะไป ทำไมมันจะไม่ชอบถ้าไม่รู้จัก
อืม
มันมีอยู่
ไม่เชื่อ ยายคนหนึ่งไม่เชื่อ
อืม
เดี๋ยว ลุงตู่ไง
แต่ยายชอบไง
เดี๋ยวไม่
ว่า
ทำไมจะไม่ชอบ
ไปพูดอย่างนั้นยายเสียใจตาสาวเสียใจนะตาสาว FC
ทำไมจะไม่ชอบลุงตู่
ก็ลุง
อยากได้อะไรเขาก็ให้เงินเขาก็แจก
จู่
ลุงตู่ก็ทำให้โอลิฟปิดเทอมนานนะ
เขาก็ทำให้อะไรให้น้องไปโรงเรียนเขาก็ให้ค่าคอมอยู่บ้าง
ไม่ดีเหรอ
ใครเขาก็สอบแหละข้าวเขาก็เอาให้กิน
เอาให้กิน